สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ในคลิปนี้ครับก็จะมาแนะนำนะครับเป็นหูฟังนะครับ เป็นหูฟังบลูทูธที่ราคาเนี่ยประมาณ สองถึงสามร้อย กว่าบาทนะครับ ก็จะมีแนะนำอยู่ สาม ตัวนะครับ หลังจากที่ผมมาทำคลิปลงในช่องเนี่ยเอาไว้นะครับ ประมาณหลายรุ่นแล้วนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาลองดูรุ่นใหม่ๆบ้างดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ อย่างเช่นรุ่นตัวเนี้ยรุ่นแรก ๆ เลยนะครับ ที่ผมเอามารีวิวครับก็เป็น Lenovo นะครับ เป็น จี เอ็ม ทู Pro นะครับ นี่ ตัวนี้ครับ สีขาว มีไฟ เห็นไหมครับ นี่สีขาวโหก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ต่อมาเนี่ย ก็จะมีตัวมามามาใหม่ ๆ นะครับ เช่น Realfit ตัวนี้ครับ Realfit ผมบอกเลยว่าตัวนี้ Realfit เนี่ยเสียงดีนะครับ ถ้าเทียบกับ จี เอ็ม ทู Pro ที่เป็นของ Lenovo ตรงนี้ครับ ผมว่า Realfit เนี่ยเสียงอ่ะใกล้เคียงกัน แต่แอบดีกว่าเล็กน้อยนะครับ นี่ครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ มีสีดำแล้วก็สีขาว ตัวไซส์เนี่ยคล้ายๆกันนะครับ เทียบกับตัว จี เอ็ม ทู Pro นะครับไซส์อาจจะดูแบบคล้ายๆกัน แต่เหมือน จี เอ็ม ทู Pro จะดูใหญ่กว่านะครับนี่เห็นไหมครับ แบบคล้ายๆแบบเหมือนเลยดีกว่า แบบไม่ใช่แบบคล้ายนะ แบบเหมือนกันเลย เห็นไหมครับเนี่ยแบบเหมือนกันเลยนะครับ แต่เสียงเนี่ยออกคล้ายๆกันด้วยนะครับ ไม่ใช่แบบไซส์เหมือนกันด้วยนะครับ แต่ผมมองรู้สึกว่าเสียงของ Realfit เนี่ยจะดีกว่านะครับ ตัวนี้เป็น Realfit F สาม นะครับ ต่อมานะครับเป็น Lenovo นะครับ นี่เจ้าตัวนี้ครับ XT เก้าสิบแปด นะครับ อันนี้เป็นตัวใหม่หมดเลยนะครับ ตัวใหม่หมดเลย Realfit F สาม หรือ XT เก้าสิบแปด นี่ครับ XT เก้าสิบแปด เนี่ยจะเป็นแบบนี้ครับ เป็นก้านยาวนะครับ แล้วก็ไม่มีตัวซับเสียงนะครับ เอาไว้เน้นแบบฟังเพลงแบบสบายๆนะครับ นี่ ถ้าใครสนใจตัวไหนเนี่ยก็อ๋อลวงลวงลวงถ้าใครสนใจตัวไหนเนี่ยก็กดเลือกสั่งซื้อได้ครับที่ใต้ล่างคลิปนะครับ